Welcome to Thailand นะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
<laughs> อ่า วันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงาน เพราะจริงๆพี่กัฟนี่ก็เป็นสาย LEGO มาตั้งแต่แรกนะ
ใช่ ใช่ครับผม เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับ LEGO มาค่อนข้างหลายงานแล้วครับผม และครั้งนี้ happy เป็นพิเศษ เพราะว่าเราเป็นแฟนของเอ่อการ์ตูนเรื่อง One Piece ด้วย
อืม
ครับผม แล้วเขามา collab กันก็รู้สึกว่าสานฝัน
ชอบไหมคะตัวละคร
มากๆ ชอบครับ เอาเอาความจริงไหมครับ
เอาความจริงครับ
<laughs> จริงๆชอบตัวโกง <laughs> ใช่จริงๆชอบชอบตัวโกงในเรื่อง One Piece ครับผมใช่ใช่เพราะว่า
เออ แต่วันนี้ก็คือ
แต่ว่าวันนี้ character เขามีมาให้เลือกแบบตามตามเอ่อ live action ไงครับผมเขาอาจจะมีให้เลือกประมาณ
อ่า
สี่ ตัว ห้า ตัวอะไรอย่างนี้
ซึ่งเรารู้
ครับจะจะให้ผมแต่งเป็นนามิก็ไม่ไหวครับ ใช่
เราก็เลยไม่
ใช่ก็เป็นลูฟี่ดีกว่าถ้างั้น
เมื่อกี้คือก็คุณช็อปเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็นิดนึงครับผมเรา
ยังไม่ที่บ้านยังมีที่เก็บ
ก็จริง ๆ ก็ไม่มีครับผม เพราะว่าของเก่าก็ยังไม่ได้ต่อด้วยครับผมก็อาจจะรอบ้านเสร็จอะไรเสร็จก่อนก็มีห้องก็เดี๋ยวจะเริ่มต่อแล้วครับ
ไปอยู่กับเจมีไนน์เมื่อกี้เจมีไนน์
รอบ้านเหมือนกันแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนี้อยู่คอนโดนะมันที่ที่เก็บมันไม่มีครับ เดี๋ยวขนย้ายยากอีก
อ่ะ ฝากแฟนๆนิดนึง
โอเค ได้ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมแถวนี้นะครับก็สามารถแวะมาชม Pop Up Store ได้นะครับผมก็อยู่ถึงวันที่ ห้า สิงหาคมนี้นะครับผมแฟน One Piece แล้วก็แฟน LEGO ไม่ควรพลาดครับผมรับรองว่า happy แน่นอน
พี่กราฟขออนุญาตถาม moment น่ารักน่ารักของเพื่อนเราพี่เนเน่
ครับ
เขาน่ารักกันมากเขา
สุด
สุดๆเลย เราเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกันวันนั้น
เออ
ๆ ใช่เราเป็น <laughs> เราเราเป็นตัวแทนตัวแทน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านเหรอคะ
เวลาหมู่บ้าน
ใช่ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนคนในฮอนั้นแล้วกันครับผมเพราะว่าหลาย
เออ
ๆ คนผมคิดว่าก็น่าจะแบบอยากกรี๊ดเหมือนกัน ใช่ผมก็เป็นตัวแทนให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับกรี๊ด
ไม่ พี่กัฟเห็นไหมคะว่าขิมไวรัลมากเลยนะคะว่า
ไวรัลสุด
ตอนนั้นเรา
คุณเสื้อ
อ๋อใช่
ทำอะไร
ฟ้าคือยังไงคะ
ยืนตบมือ
ๆเอ
เออ
ใช่ใช่ใช่น่ารักน่ารักดีน่ารักดีครับผม
อ น่ารัก
ในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคือแบบโหความหวานของเพื่อนเนี่ย
เล่าให้ฟังได้ไหม
<laughs>
ก็ไปหัวเราะอย่างนั้น
เออเอาจริงๆแหมไม่อยากพูดเยอะ
อ่
ค่ะ
เอาเลย
า
พูดได้เลยค่ะ
เราเราก็มีโอกาสได้เคยเห็นซีนอะไรแบบนี้มาบ้าง
อ่า
อ่า
แล้วผ่านตาบ้างแล้วค่ะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมีโอกาสทุกคนได้เห็นพร้อมๆกัน ก็ก็นับว่าเป็น moment อีกหนึ่ง moment ที่น่ารักของเพื่อนๆครับ
เขามีซึ้ง
ความหวานที่เราเคยเห็นกับความหวานที่เห็นอยู่หน้างานมันเท่าเท่ากันเลยไหมคะ
เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นคนหวานๆเป็นคู่ที่หวานๆน่ารักน่ารักอยู่แล้วคอยเติมแบบกำลังใจให้กันคอยเติมแบบพลังงานให้กันอยู่แล้วน่า
อืม <laughs> เก็บปากกาไม่อยู่อีกละ เออเออ
เห็นมี moment ซึ้งๆด้วยร้องไห้
รักน่ารัก
ร้องไห้เลย
อ๋อใช่เอาจริงๆเป็นผมผมก็ก็อยากร้องนะบางทีแบบเห็นเห็นเห็นแบบ
เออ
moment เพราะว่าเราเราก็เห็นแบบตั้งแต่วันแรก ๆ ที่แบบเขาเขาเริ่มอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เออเห็นเพื่อนมาถึงจนถึงทุกวันนี้ได้เป็นทางที่แบบเพื่อน
เออ
happy เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy กับเพื่อน
แปลว่าตลอดเวลาเขา support กันมาตลอดถูกไหมคะ
ใช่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 
อืมความรู้สึกเราที่ยืนอยู่ตรงนั้นเรายินดีหรือว่ารู้สึกแบบอย่างอื่นพี่กราฟ
<laughs> ก็ยินดีด้วย
ไม่เพราะหลายคนน่ะอยากรู้ว่าตอนยืนอยู่ตรงนั้นหน้าที่หน้าที่ คนเห็นพี่กัฟตอนนั้นคือพี่ feel พี่กัฟอะรู้สึกยังไง
อ่ะมันก็ยินดีด้วยแล้วก็แอบทำตัวไม่ถูกด้วยเพราะว่าทุกทุกคนนั่งไงครับแล้วผมยืนอยู่คนเดียวในฮอลล์แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบสปอตไลท์มันส่องมาผมก็เออดีใจกับเพื่อน
<laughs> เออ เออ ยืนอยู่ เออ เป็นชาวบ้านเลย
แต่จริงๆอ่ะซีนมันอ่ะมันจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับผมคือตอนแรกอ่ะจริงเราต้องนั่งข้างใน
อ๋อ
เออ
แล้ว
นั่งผิด
ใช่ตอนแรกเราอะนั่งข้างในครับผมแล้วจริงๆไบร์ทอะต้องนั่งข้างนอกแล้วซีน
เออ
เราเราก็ได้รับบีฟมาแหละว่าแบบเอออย่าย้ายที่นะเขาบอกมาแค่ว่าอย่าย้ายที่นะ
อย่าย้ายที่เออ
ให้อยู่ตรงนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรในงานหรือเปล่าแต่ว่าเราดื้อไงครับ
เออ
ใช่
ระบบนิดหน่อย
เราก็เลยโดนเซอร์ไพรส์
เราก็เลยเราก็เลยโดนเซอร์ไพรส์
เออเจอเซอร์ไพรส์อย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยตอนแรกเพราะตอนแรกอ่ะผมต้องนั่งติดกับเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติของไบร์ท
ค่ะ
เออ
ตอนแรกเราก็นั่งตรงนั้นแหละแต่สักพักพอไบร์ทเข้ามาเราก็เห็นเออเผื่อไบร์ทอยากจะคุยกับเพื่อน
เพื่อนอ่า
เราก็เลยเออขยับมาที่นึงแล้วให้ไบร์ทไปนั่งตรงนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยพอภาพที่แบบเขาเตรียมเอาไว้มันออกมามันเลยกลายว่ามันต้องผ่านเราไปก่อน
เออ
เออ
เขาก็เลยเออเป็นเราต้องลุกออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเพลงนี้พี่กัฟเป็นเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยปะ
ใช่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 ครับผมก็เหมือนกับเป็นเป็นพระเอกในในจอกับพระเอกในชีวิตจริง
อ๋อ อ่าสุดท้ายเราแพ้พระเอกในชีวิตจริงเลย
โอ๊ ย
ก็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 ต้องแพ้อยู่แล้ว
ก็ต้องแพ้
ก็ต้องแพ้อยู่แล้ว
แพ้แล้วต้องไปยืนข้างๆด้วยนะ
เออ
อ่ายืนดีใจยืนดีใจกับเขา
ไม่แต่ซีนนั้นก็คือหมายถึงว่ากัฟก็ตกแฟนๆได้เยอะเหมือนกันนะว่าแบบเอ็นดู
ก็เหรอครับ
เออ
เออว่าเขาเอ็นดูน้องคนนั้น
เอ็นด
โอ้ขอบคุ
ู
อะไรเงี้ย
ณมากขอบคุณมากที่เอ็นดู
เขาเรียกว่าอะไร เขาบอกว่า
ชาวบ้านครับชาวบ้านหนึ่ง
แต่ว่าหนึ่ง
ไม่เพราะเขาบอกเขาอะเอาเอาซีนมายำว่าแบบ คนมีคู่จะต้องมีพี่กัฟ
อ๋อ
อ๋
ไปอยู่กับทุกคู่
อ
สตีฟใช่ไหมครับ
เขา
สตีฟจะไม่ได้ตู้
ใช่สตีฟ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็ตลกดีนั่นก็เป็นแบบ
สตีฟตลอดเลย
moment เออพอเรามานั่งดูที่คลิปที่พี่ๆเขาทำเงี้ยเออเราก็ไปไปอยู่เป็นกกคหลายๆคู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ตลกดีน่ารักดี
เออ ครับขออนุญาตถามนิดนึงครับในซีนที่พี่เนเน่จับมือขึ้นมาชาวเน็ตบางคนก็ไม่เข้าใจบอกว่าโอ๊ยไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยพี่พี่ครับได้เห็นไหม
เข้าใจเข้าใจแต่คืออย่างที่ผมบอกคือจริงๆอ่ะภาพมันจะไม่ได้ออกมาแบบนั้นคือจริงๆเขาจะเป็นแบบเออเหมือนไบร์ทนั่งอยู่แล้วเรานั่งข้างในแล้วเขาจะแบบทำเป็นยื่นมาเล่นกับเราแล้วค่อยออกมากับไบร์ทแล้วเราก็จะได้นั่งอยู่ตรงนั้นแต่เราดันไปสลับที่
อืม อ่า เออ เออ เออ
มันก็เลยจะมันจะแย่กว่านี้อีกภาพมันจะออกมาไม่สวยกว่านี้อีกถ้าเกิดแบบข้ามหน้าผมไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกแล้วแหละครับ
อืมพี่เนเน่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้อืม
ไม่ไม่ไม่พี่กัฟพี่กัฟ
ไม่
พี่ครับ
ไม่เพราะจริงๆพี่กัฟ
อ๋อพี่เนเน่เขาไม่ได้เห็นตรงนี้ใช่ไหม
เพราะจริงๆพี่กัฟเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเพราะแบบหลายคนห่วงความรู้สึกว่าเอ้ยกัฟ
เออ
อ๋อไม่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 ชิลครับชิล
จะรู้สึกยังไง
อืม
เราก็มาดู moment น่ารักน่ารักของเพื่อน
เสียงในหัวเราตอนนั้นเป็นยังไง
อ๋อ
อะไรนะ
เสียงในหัวเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เขินเขินเขิน
ไม่ได้บอกว่าอยากให้มีบ้างนะอย่างงี้ป่ะ
มันเขินเนาะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวอวด
อยากให้ถึงโอกาสเรานะ
เอ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวอวด
ยมีอวดบ้างเนาะ
ครับ
อ่าอ่าล่าสุดก็คือเห็นว่าบริจาค
โอเคครับ
ครับ
บริจาคให้กับ
อ่าใช่ครับผมก็บริจาคเนื่องในโอกาสน้ำท่วมกับเอ่อให้ทางพี่พี่ชายแดน
ค่ะ
ครับผม
เราเห็นปัญหาน้ำท่วมที่มันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าปีนี้ที่มันหนักขึ้นมากกว่าเดิมค่ะพี่ครับรู้สึก
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
อ่าเป็นห่วงยังไงบ้างคะ
เป็นห่วงเป็นห่วงแล้วกันครับผมเพราะว่าเอาจริงๆ อ่าเราก็มีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนที่แบบเอ่ออยู่ในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรามีโอกาสที่จะช่วยในส่วนไหนได้แล้วก็พยายามจะช่วย
อืม อืม
จริงๆพี่กัฟติดตามข่าวสาร
เรื่อยๆครับ
อืม ว่าแบบ
เรื่อยๆมันไม่ติดตามไม่ได้จริงๆครับถึงไม่ติดตามมันก็จะเด้งขึ้นมาบนฟีดให้เราแบบได้ได้ติดตามอยู่ดี
อืมเราเห็น
พอเรา
เราเป็นห่วงในจุดไหนมากที่สุดคะ สำหรับน้ำท่วมปีนี้?
โอ้โฮเอาจริงๆก็เป็นห่วงทุกส่วนนะเพราะว่าหลายๆส่วนเขาก็มีแบบปัญหาที่แบบเอ่อมันค่อนข้างจะยากในจุดของเขาแล้วกันเราก็เป็นกำลังใจให้เขาคอยแบบ
อืม
support ในทางที่แบบเราจะทำได้ดีมากที่สุด
เราเคยประสบปัญหาน้ำท่วมในชีวิตเราไหมคะพี่กลัฟ
ผมโชคดีแล้วกันอย่างอย่างช่วงตอนน้ำท่วมปีห้าสี่อะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่แถวพระรามสองตรงนั้นก็ไม่ค่อยโดนไงครับ
อืม อืม แต่พอเห็นภาพเราก็เข้าใจความรู้สึกเขาเนาะ
ใช่แล้ว ใช่ๆๆๆก็คิดว่ามันมันก็เป็นปัญหาที่แบบเอ่อเราเราเห็นมาหลายๆปีแล้วซึ่งเห็นว่ามันค่อนข้างหนักจริงๆกับผลกระทบอย่างเงี้ยครับผมเราก็พยายามจะช่วย
อืม คิดว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
ให้เต็มที่
สำหรับผู้ประสบภัยเอง
อืมสิ่งที่สำคัญที่สุดเหรอครับกำลังใจมั้งครับ
อืม
ผมว่ากำลังใจเป็นหลักเลยแหละอย่างแรกคือชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยแบบแรงใจอะครับอืมมันก็ต้องมีกำลังใจก่อนถึงจะมีแบบแรงไปทำอะไรต่อๆไปอีกอะไรอย่าง
อืม สำหรับอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือที่ชายแดนเราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าไปซัปพอร์ตตรงนั้น
ใช่ๆๆ
เราเห็น ขออนุญาตนะคะ การสูญเสียแล้วมันสะเทือนจิตใจเราแค่ไหน?
อืมก็สะเทือนจิตใจนะผมคิดว่าความความรุนแรงมันอาจจะไม่ใช่คำคำตอบที่ดีที่สุดด้วยเราเราก็ไม่ไม่ได้อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันแบบคลี่คลาย
อืม อืม อืมพอ
โดยเร็วไวครับ
พอเห็นน้ำใจรวมกันค่ะ คนไทยช่วยเหลือกัน เรารู้สึกอย่างไรบ้าง?
อาใช่ ไทยนี่รักสงบ
อืม
รวมใจกันครับผมใช่ดีมากดีมากเราก็ได้เห็นอีกหลากหลายมุมที่แบบเอ่อในประเทศไทยมันก็ยังมีความแบบเอ่อความสามัคคีความรักใคร่กันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจมากๆที่แบบเห็นคนไทยแบบกลับมารวมพลังกันอะไร
อืม งั้น
อ่ะอยากให้ฝากให้กำลังใจหน่อย
เป็นกำลังใจหน่อย
โอเคได้ครับผมก็เป็นกำลังใจให้เอ่อทั้งเรื่องปัญหาอุทกภัยด้วยแล้วก็เรื่องปัญหาชายแดนด้วยครับผมก็อยากให้ทุกๆคนเอ่อเจอทางออกที่มัน
สันติ
คลี่คลายที่สุดแล้วก็สันติที่สุดด้วยนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้ในทุกฝ่ายแล้วก็พยายามจะ support ในส่วนที่เราทำได้
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
ด้วยครับผม
ไอคอนสยามขอความร่วม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาไล่เราเปล่าครับเนี่ย
มือเว้นระยะห่างจาก
ไม่ไล่ค่ะเขา
ไม่ไล่
ในวิธี
ยินดี
นะอ๋อ
เขายินดี
การรับชมการแสดง
โอเค
โอเค
กลาง
ครับ
คุณลูกค้าคุณลูกค้าคนสำคัญ
สายน้ำณบริเวณที่กำหนด
ใช่ๆขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
เพื่อป้องกันความเสียหายทรัพย์สินของ
ขอบคุณค่ะ โอเค
โอเคนะ
ท่าน
อินเสิร์ต
คะ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ